สวัสดีจ้าท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟ้าพากินเที่ยวนะคะ วันนี้จะพาไปชมดอกเอื้องสายนะคะ ดอกกล้วยไม้ตระกูลดอกเอื้องสาย ยาวเลยพี่น้องดอกเอื้องสาย สีนวลหอมละมุนกลิ่นอ่อนๆพี่น้องมีกลิ่นอ่อนๆนะคะ เพิ่นสิมาอยู่เพิ่นสิเมื่อ เพิ่นสิเป็นแบบคล้ายๆกาฝากเนาะ มามาอยู่กับต้นต้นลำไยนะคะพี่น้อง เพิ่นสิมาฝากตัวอยู่กับต้นลำไย โดยโดยการได้อาหารจากต้นลำไยแล้วก็กิน กินแล้วก็ เลี้ยงเอื้องสายลงมายาวขนาด ช่วงหน้าร้อนหน้าหยังที่บ่มีดอกมันก็สิเป็นแค่เป็นแบบบ่มีหยังเลยนะคะพี่น้องจะเป็นแบบนี้เป็น เป็นสาย ลักษณะแบบนี้เนาะ อันนี้คือดอกดอกที่เพิ่นกำลังที่แบบว่าบ่ทันได้บาน ดอกจูม บ่ทันได้บาน ยาวเลยพี่น้องอันนี้ก็เริ่มบานเริ่มบาน ช่วงสายตรงนี้เนาะ ช่วงสายตรงนี้มันบ่ทันได้บาน เพิ่นเอิ้นว่าเอื้องสาย สายยาวเลยพี่น้อง ยาวลงไปถึงข้างล่าง ตรงนี้มันก็จะออกดอก ดอกเป็นสีแบบ แบบสีนวลๆนะคะสีม่วงแบบม่วงอ่อนๆม่วงอ่อนๆกลีบดอกสีม่วงอ่อนๆ หอม หอมชื่นใจแบบว่าบ่หอมแบบกลิ่นฉุนหอมแบบ หอมละมุนนะคะ กลิ่นละมุนนุ่มนวลหอมแบบนุ่มนวลหอมแบบผู้ดีพี่น้อง กลีบดอกของเพิ่น ทุกปีพี่ฟ้าเคยนำเสนอไปแล้วนะโลดดอกเอื้องสายเนาะ อดบ่ได้เวลาเห็นมันงามๆเห็นเพิ่นงามๆก็สิพามาเบิ่งตลอดเนี่ยเพิ่นก็สิเกาะอยู่กับต้นลำไยนะคะพี่น้องหากเพิ่นก็อยู่แต่แถวนี้ เพิ่นกับอาศัยเป็นอาหารอาหารจากต้นลำไยนี่แหละ กินเพื่อประทังชีวิตให้อยู่แบบ ตลอดปีตลอดแล้งนะคะ ปีนี้แบบอากาศร้อนหลายเพิ่นก็ดอกเพิ่นก็จะบ่ค่อยสวยงามพอปานใด เดี๋ยวพี่ฟ้าพามาชมความงาม แบบธรรมชาติของเพิ่นเนาะ นี่คือใบนะคะ ใบ ลักษณะของใบ ใกล้ๆกันตรงนี้ก็จะมีต้น ว่านมงคลนะคะ ว่านกุมารทอง ว่านกุมารทองพี่น้อง หรือว่าว่านแสงอาทิตย์เพิ่นเอิ้นเนาะ เพิ่นกำลังสิแตกดอกออก ดอกเพิ่นจะเป็นสีแดงคือแสงพระอาทิตย์ แต่ดอกกลมๆเป็นตะข่ายตะข่ายคล้ายๆตะกร้อเพิ่นก็เอิ้นดอกตะกร้อนะคะ ตามพื้นเพของ เอ่อชาวบ้านเนาะ เพิ่นก็สิแท่งดอกออกจากตรงนี้ โอเค ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจแล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ วันนี้พี่ฟ้าพามาเบิ่งดอกเอื้องสายแล้วก็ว่าน มงคลนะคะ กุว่านกุมารทองนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าว่านแสงอาทิตย์นะคะ เป็นว่านมงคล ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม โชคดีมีความสุขทุกท่าน สวัสดีจ้า